AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
นะครับ ผมก็เลยรับปากเขาไปว่าโอเคผมหุ้นเลี้ยงกุ้งด้วยแล้วกัน พอผมรับปากไปแล้ว ผมยังไม่ได้ไม่ได้ลงทุนเลยนะฮะผมยังไม่ได้ลงเงินเลย บริษัทของผมเจ๊ง นี่ผมก็บอกเพื่อนผมว่าผมไม่หุ้นได้ไหมเพราะผมไม่มีตังค์ละ ผมเจ๊งบริษัท เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้แล้วเราปล่อยกุ้งไปแล้ว สรุปผมก็ต้องหุ้นต้องเลี้ยง แต่ผมบอกผมไม่มีตังค์ เพื่อนก็บอกผมว่างั้นมึงไปเอาน้ำมันมา เอาน้ำมันมาเป็นหุ้นส่วนในการเลี้ยง บังเอิญว่าผมมีญาติค้าน้ำมันอยู่ ผมก็เลยไปยึดเครดิตเขามา ตอนนั้นรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับลงทั้งหมดหกหุ้นหุ้นละสามหมื่นบาท ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแต่เวลามันไม่มีมันเยอะจริงๆนะฮะ ผมโชคดีที่ผมมีเพื่อนดีพรรคพวกเยอะ จากตรงนั้นนะฮะ จากการที่ผมขาดทุนบริษัทเป็นหนี้เป็นสิน ผมก็ใส่เงินจากกุ้งนะครับที่เพื่อนชวนไปเลี้ยงนี่แหละมาใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ดำรงชีวิต จนปัจจุบันนี้ ซึ่งก็ ผมไม่เคยคิดนะครับว่าอาชีพนี้ จะสามารถทำให้ผมมีชีวิตสุขสบายได้จนทุกวันนี้ แต่ทุกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ พวกเราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเรื่องของโลก เราต้องปรับตัวให้ได้นะครับ จากสถานการณ์ที่ผมผ่านมาที่ผมมองมานะฮะตอนที่ผมเลี้ยงกุ้งก็คือกุ้งกุลาดำสมัยนั้นนะฮะคือเอากุลาดำมาเลี้ยงในพื้นที่น้ำจืดแล้ว พอ เลี้ยงกุ้งกุลาดำช่วงนั้นเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง นะฮะทำให้ราคากุ้งขยับขึ้นมาจาก สองร้อยบาทขยับขึ้นไปเท่าตัวเพราะเราค่าเงินบาทมันลอยตัวจากยี่สิบห้าบาทไปสามสิบห้า สี่สิบบาท คนขายกุ้งช่วงนั้นเฮเลยครับ กุ้งจากราคาสองร้อยเป็นสี่ร้อย ทำให้เกษตรกรนะฮะ เลี้ยงกุ้งกันเพิ่มไปหมดเลยทีนี้ทั้งจังหวัดนะครับทั้งหลุมทั้งบ่อเพียบผ้าไปหมดนะครับเลี้ยงกุ้งดำนะครับ พอมาเลี้ยงกันมากๆทีนี้ปัญหาเกิดมาก็คือ ความที่เป็นสลัม ใครเลี้ยงก็ปล่อยใครปล่อยก็เลี้ยงอยู่พันนี้แหละครับ คุณภาพลูกพันธุ์ก็ต่ำลง เพราะเนื่องจากว่ามีคนเลี้ยงจำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหา ลูกพันธุ์คุณภาพไม่ได้ ตอนนั้นก็มีการนำพ่อแม่พันธุ์จากสตูลจากพม่าแล้วผสมด้วยอ่าวไทยผมก็ไม่ทราบว่าทำไมมันถึงช่วงหลังๆมาก็คือเลี้ยงไม่โต ทำให้ขาดทุน ก็เลิกกันไปหลายคนนะครับหลายคนก็ยังอยู่คนที่ยังอยู่นี่สุดยอดอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่อยู่คือปรับตัวไม่ได้ จากการเลี้ยงกุ้งดำนะครับช่วงหลังก็มีการนำกุ้งขาวเข้ามาเลี้ยงแทนกุ้งดำ เพราะกุ้งดำคุณภาพไม่ได้แล้วผมก็จะเลิกเลี้ยงแล้วครับถ้าไม่มีกุ้งขาวเข้ามา แต่บังเอิญว่ากุ้งขาวเข้ามาทันช่วงเวลาที่ผมกำลังจะเลิกเลี้ยงพอดีแล้วกุ้งขาวเมื่อก่อนมาเลี้ยงง่ายฮะเอากุ้งมาปล่อย ให้อาหารก็จบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ เลี้ยงยากมาก ปัญหาโรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม เอส เป็นขี้ขาว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นโรคอุบัติใหม่ทั้งนั้นเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่สภาวะอากาศของโลกมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งปัจจุบันเราก็รู้แล้วนะฮะว่าเราเป็น โลกอุ่นนะฮะไม่ใช่โลกร้อนโลกอุ่นแล้วโลกเดือดโลกเดือด เราจะสังเกตนะครับว่าเวลา บางครั้งนะฮะเราจะสังเกตว่า แมงหวี่แมงวันทำไมมันเยอะจริงช่วงนี้ เกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ การปิดของอุณหภูมิ ทำให้เราต้องเผชิญกับโรคใหม่ๆ ทีนี้วิธีการที่จะทำให้กุ้งเราเลี้ยงได้นะครับเราต้องทำกุ้งให้แข็งแรง ทำยังไงล่ะครับผม เฝ้าดูระบบนี้มาสามปีนะฮะ ผมไม่เชื่อว่ามันจะเลี้ยงได้ไหม ผมเข้าดูผมเฝ้าดูเขารวยมาสามปีโดยที่ผมไม่ได้รวยกับเขาเลย เพราะผมต้องการเก็บข้อมูลว่าสิ่งที่ ผมคิดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันช่างแตกต่างเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่หลอกผมก็คือสถิติ เขาเลี้ยงได้ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลี้ยงตาย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนแทบจะเลิกแล้วครับ ดีว่า มองดูว่าโอเคมันน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราอยู่รอดได้ เปรียบเสมือนเวลาเราจะไปขึ้นเขาอะครับไปขึ้นเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ผมถามว่าเขาให้คุณขึ้นเขาเลยไหมไม่นะขอให้คุณไปพักที่ base camp ก่อนเพื่อปรับสภาพ ปรับแรงกดดันปรับอุณหภูมิ ก่อนที่เราจะขึ้นเขา เชกเช่นเดียวกับระบบนี้นะครับที่ผมเฝ้าดูว่าทำไมเขาถึงผ่านเหมือนกันปรับสภาพ ลูกกุ้งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แท้จริง ของบ่อให้ได้ก่อน เพื่อเพิ่มความแข็งแรง นะฮะ ผมคิดอย่างนี้นะครับคิดว่าถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการปรับ สภาพก่อน กุ้งมันก็จะสามารถปรับตัวได้ดีกว่า การที่เราปล่อยกุ้งโดยตรง ถ้ากุ้งมาแข็งแรง พวกท่านก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ว่าส่วนมากกุ้งที่มาก็จะไม่แข็งแรง มันก็คือการวัดดวงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับสภาพก่อน โอกาสที่เราจะประสบสำเร็จสูงขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็มานั่งทำอย่างระบบที่เขาว่าไว้ว่าเออทำแบบนี้ดี ผมก็ทำนะฮะ แต่ผมก็ยังเลี้ยงไม่ได้อยู่ดี ผมก็ต้องดูทำไมผมเลี้ยงไม่ได้วะ นั่งคิดไปคิดมาอ๋อ ผมมีอคติต่อความคิดของผมเอง ผมไม่เชื่อเขาทั้งหมด แค่ลอกมาเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าผมได้ทำแล้วแต่ ว่าเหมือนผมได้ทำแต่ผมไม่เข้าใจแก่นแท้ของมันทำให้ผมไม่ประสบผลสำเร็จเลย ในการทำระบบครั้งนี้แรกๆ ผมก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือ ในเมื่อผมมีอคติต่อระบบหรือมีความคิดของผมเอง ผมก็ต้องแก้ไขตรงนี้ ขั้นแรกผมไล่ลูกน้องผมออกก่อนเลยสองคนทำแล้วไม่ผ่านผมไล่ออก แล้วผมก็ไล่ตัวเองออกด้วย ผมก็ไม่ทำเหมือนกัน ไล่ตัวเองออก ตอนนี้หน้าที่ผมคือยามนะ ยามประจำฟาร์ม แล้วผมก็เปลี่ยนคนดูแลคนใหม่ ก็คือผมไม่ไม่เอ่ยอ่อยนะเอ่ยเอ่ยนามแล้วกันนะครับ ผมให้อีกคนหนึ่งมาดูแลแทนผมเลย ผมไม่ยุ่ง เพราะถือว่าผมจะแก้ปัญหาทั้งหมด แล้วผมก็ยืมอุปกรณ์ของเขาเนี่ยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอะผมยืมออกมา เพื่อที่จะทำ ผมจะต้องการ copy เกรด A มาเนี่ยฮะมา copy เกรด A คือว่าทำให้เหมือนเขาให้มากที่สุด ซึ่งจริงแล้วก็เหมือนเป๊ะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ แล้วผลที่ได้ก็ประสบผลสำเร็จจริง ๆ ผมก็ยังไม่เชื่อเลยนะ ว่ามันจะประสบสำเร็จได้ไง นี่ผมไม่ได้โม้นะที่ทำมานี่ผมยังไม่มีบอลไหนที่ไม่รอดเลยนะ ผมรอดหมดนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เชื่อ ผมก็ยังไม่เชื่อเลย สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำระบบนี้สำเร็จนะครับ ผมมองได้สามประเด็น คือหนึ่งจุดที่เราจะอนุบาลลูกกุ้งเป็นจุดชัยภูมิที่ดีที่สุด เช่นบริเวณ auto feed หรือบริเวณที่น้ำไหลเชี่ยว บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สะอาดที่สุดในบ่อละชัยภูมิดีแล้วสองการที่ลูกกุ้งได้ปรับสภาพในความเป็นจริง เสมือนที่มันจะต้องไปอยู่ มันจะสามารถปรับตัวได้ดี ท่านคิดว่าแม่พันธุ์กุ้ง ลูกกุ้งที่ท่านมาปล่อย เคยตากแดดไหมฮะ เคยเจอฝนไหม ไม่เคย เพราะนั้นมันต้องไปเจอแดดเจอฝน มันถึงจะรู้ว่าเออนี่คือแดดนี่คือฝน นี่คือกลางวันนี่คือกลางคืน จะได้รู้ไงฮะ อุณหภูมิที่แตกต่างกันในแต่ในแต่ละวันของรอบบ่อ แดดออกก็ร้อนฝนตกอุณหภูมิลดฮวบลงมา ถ้าเป็นกุ้งที่ไม่แข็งแรงหรือว่าเราไม่ได้อนุบาล มันก็จะ เกิดอาการ อ่อนแอภูมิคุ้มกันก็จะตกลงมา อันที่สามก็คือการที่เราจำกัดพื้นที่ของลูกกุ้งให้อยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้ เราจะสามารถจัดการกับมันง่าย ทุกเรื่องนะไม่ว่าเรื่องการให้อาหาร การให้เวชภัณฑ์สมุนไพรวิตามิน แร่ธาตุเราใส่ลงไปใน ที่อนุเราอนุบาลนะครับ ง่ายดีไม่ต้องไปยุ่งยาก ก็ถามว่าน้ำมันถึงกันไหมมันถึงกันหมด แต่จุดหนึ่งที่เป็นทำให้กุ้งได้รับ สิ่งต่างๆที่เราใส่ไปโดยตรงก็คือความเข้มข้น อย่างน้อยมันก็ต้องจุดที่เราใส่มีความเข้มข้นสูงสุด ลูกกุ้งมันก็ได้รับอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีกันเลยดีกว่าครับ เพราะผมเองก็ มีวิธีการ ทำนะฮะ ผมก็จะเอาตัวอย่างจากบ่อที่ผมเป็นยามนี่แหละฮะ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อเราจับกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ทำการ ล้างบ่อ ตามปกติเลยนะฮะ ล้างบ่อท่านจะ ฉีดเลนหรือท่านจะดันขี้เลนทำไงก็ได้ ทำให้บ่อสะอาดที่สุด เท่าที่ท่านจะทำได้นะครับ เหตุผลนะครับ ดินนะครับ พื้นบ่อนะครับ เป็นพื้นที่รองรับ สารพิษ รองรับขี้กุ้ง รองรับไปทุกอย่างเลย ถ้าท่านไม่ทำตรงนี้ให้สะอาดนะฮะ พอเราเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ย ดินเนี่ยมันต้องรับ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 ทุกเรื่อง ซากแพลงก์ตอน ขี้กุ้ง ขี้เลน เพราะฉะนั้นเราต้องทำพื้นให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ เลี้ยงกุ้ง แล้วก็อีกอย่างก็คือการตากบ่อนะฮะ ที่ฟาร์มจะตากบ่อนานนิดหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ให้แสงอาทิตย์นะครับ ช่วยในการฆ่าเชื้อ ซึ่ง มันทำให้เกิดประโยชน์มากนะฮะ แสงอาทิตย์ มันสามารถฆ่าได้ทุกอย่าง ที่เป็นเชื้อโรค แล้วเกิดถ้าเกิดเราตากไปแล้ว ถ้าเกิดน้ำฝนที่ไหลตกลงมานะครับ ไหลลงสู่พื้นเราต้องสูบออกนะครับ สูบออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ไอ้ที่มันชำระลงมานั่นก็คือเป็น น้ำที่ไม่สะอาดพูดง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการขุด ขุดอนุบาลนะครับเขาเรียกขุดอนุบาล คือลักษณะการขุดก็คือจะเป็นการขุดเพื่อที่จะฝังกบ ผ้าใบ อนุบาลของเราครับ เราจะใช้ผ้าใบอนุบาลสีขาวนะ ซึ่งตามันจะถี่หน่อยนะฮะ สิ่งที่เราต้องลงทุนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครคิดว่า ยังไม่มั่นใจระบบนะครับ ไปยืมก่อนได้ครับ ยืมใครก็ได้เพื่อนๆที่เลี้ยงนะครับ เราใช้ระบบยืมนะครับ ไม่ลงทุนดีครับ หลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วครับเราก็เอาผ้าใบกลบเอากลบตีนนะกลบตีนเราจะกั้นพื้นที่การอนุบาลประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบ่อเช่นบ่อสี่ไร่เราก็กั้นประมาณสักสองถึงสามงานก็พอไม่ต้องกั้นเยอะครับแค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็กลบตีนเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ลงปูนปรับสภาพตามแล้วแต่ท่านจะสะดวกเลยครับท่านจะลงฮิวมัสท่านจะลงปูนร้อนท่านจะลงปูนขาวแล้วแต่แหละครับเพราะทุกคนเลี้ยงกุ้งเป็นอยู่แล้วเรื่องแค่นี้ เราทำมาหมดแล้ว แต่ที่ผมจะเน้นก็คือเรื่องการอนุบาล หลังจากที่เราเตรียมบ่อพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ ทั่วไปครับดันน้ำเข้า ดันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มฆ่าเชื้อลงซินเทเล็กลง คลอรีนลงด่างทับทิมแล้วแต่เลยครับใครจะลงอะไรก็ลงไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับตามตามที่เราเคยทำแล้วเคยทำแล้วได้นะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ขึ้นผ้าใบอนุบาล การขึ้นผ้าใบอนุบาลเราจะใช้เสาไม้นะครับเป็นตัวยึดนะฮะ ระยะห่างก็ประมาณสักสองเมตรกำลังสวยนะฮะ ปักไปเลยฮะปักแล้วก็ดึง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 ขึ้นมามันก็จะเป็นคอกอนุบาลนะฮะ ในคอกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะลากโซ่ได้นะไม่ใช่ลากไม่ได้ครับลากโซ่ได้เลยถ้ามีใครมีเรือลากโซ่ก็ลากเลยครับ ลากมันทั้งบ่อแล้วครับลากมันทุกวันดูที่ว่ามันสะอาดไหม นะครับดังนั้นเราก็ทำ ทุกอย่างปกติมันนะฮะเช่น การ ลงแร่ธาตุการ ลงสีน้ำเทียมแล้วแต่ว่าท่านจะทำยังไง ก็เหมือนกับที่ท่านจะเลี้ยงปกติแต่แค่ท่าน มาอนุบาลกันเองนะครับ ซึ่งที่ฟาร์มนะฮะก็จะใช้การ พัก กุ้งนะครับก่อนปล่อยนะครับก็คือ ที่อยู่ในถังนะครับมันจะมีมีมีผมจะใช้ถังนะครับถังประมาณ ถังเจ็ดร้อยลิตรนะครับถังนึงก็ประมาณอยู่ได้ประมาณสักแสนตัว นะครับ แสนถึงแสนห้าประมาณนี้ที่บ่อจะปล่อยอยู่ประมาณไร่ละประมาณแสนถึงแสน ห้าหมื่นตัวต่อ ต่อไร่นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ บางนะฮะเพราะว่าอัตรารอดของที่ฟาร์มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นมันก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่นห้าพัน ตัวต่อไร่นะครับ ในการที่เราจะทำการ อนุบาล เออเออพักกุ้งนะครับในถังนี้ครับเพื่อ ปรับสภาพ ให้กุ้ง ชินกับ น้ำของเราที่เราใช้ในบ่อนะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับเราแค่การปรับสภาพ ให้มันชินกับน้ำที่เราในบ่อแค่นั้นผมปรับ โดยการเป่าออกซิเจนประมาณสามชั่วโมงนะครับช่วงนี้นะครับถ้าท่านจะใส่ แร่ธาตุใส่วิตามินท่านก็ใส่ลงไปในถังได้เลยครับ แล้วก็ เวลาท่าน ใส่แร่ธาตุใส่อะไรไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ก็คืออาหารนะครับเพราะมันอยู่ใน hatchery อ่ะมันมันกินอาหารอยู่แล้วพอมันอยู่ในถังผมอนุบาลสามชั่วโมงผมก็จะให้อาหารไปเรื่อยครับครั้งละห้ากรัม ใส่ไปเลยครับพวก ฟิปแพ็กก็ได้เบอร์ห้าร้อยเบอร์สามร้อยได้หมดแล้วครับท่านก็ใส่ไปทีละห้ากรัมห้ากรัมแล้วก็คอยดูว่ากุ้ง มันกินอาหารไหมถ้ามันกินแสดงว่ามันแข็งแรงแล้ว ท่านก็ตักดูแล้วครับตักดูเรื่อยๆว่าอาจจะอาหารหมดท่านก็ให้อาหารเพิ่ม ไม่จำกัดจำนวนการให้นะครับความถี่ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับกุ้งมันกินหมดไม่หมดเพราะยังไงในถังมันก็จะต้องมี เราเป่าอากาศอยู่แล้วครับอาหารมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ตักดูตักดูพอครบสามชั่วโมงส่วนมากผมจะปล่อยกุ้งช่วงบ่ายพอตกเย็นก่อนมืดก็จะปล่อยกุ้งลงอนุบาลนะครับวิธีการปล่อยก็คือดูดดูดตรงๆเนี่ยดูดง่ายๆนะครับดูดไปเลยดูดทิ้งไปเลย ดูดลงอนุบาลให้หมด แต่ว่าวันแรกผมจะไม่ให้อาหารนะครับเพราะว่า กลางวันเนี่ย เราให้อาหารไปแล้วพอตกกลางคืนผมก็จะไม่ให้อาหารแล้วจะไปให้อาหารอีกวันหนึ่ง ตอนเช้านะฮะตอนเช้า ทีนี้วิธีการให้อาหารก็คือ ครึ่งโลต่อแสนต่อวัน สี่มื้อนะครับประมาณนี้นะครับใครจะปรับเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ พอให้อาหารนะครับท่านก็จะให้อาหารไปเลยปรับขึ้นทุกหนึ่งขีด ต่อวันต่อแสนตัวนะครับ อันนี้คืออัตราการให้ของที่ฟาร์มนะฮะ แล้ว สิ่งที่ท่านจะได้เห็นในนี้ก็คือในคอกนะครับถ้าท่านเลี้ยงกุ้งน้ำใสนะท่านจะเห็นกุ้งทุกตัวที่วิ่งอยู่ในคอกแล้วฮะ ท่านก็จะได้เห็นกุ้งพฤติกรรมคาบ ขี้กุ้ง เพราะว่าการอนุบาลอยู่ในพื้นที่แคบ มันสามารถจัดการได้ง่ายการให้อาหารการคลุกผสม สมุนไพรนะผมใช้คำว่าสมุนไพรแล้วกันนะครับสมุนไพรคลุกเลยกุ้งมันได้กินหมดแหละครับมันไม่ได้ออกไปข้างนอกไงมันก็ต้องอยู่กิน เพราะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะได้สัมผัส เวชภัณฑ์ที่เราให้ไป มันไม่สามารถออกไปหากินข้างนอกได้ฮะ เวลาที่เหมาะสมนะครับในการของการอนุบาลนะครับก็คือ สองอาทิตย์ ถึงสามอาทิตย์ วิธีการง่ายๆครับว่าเราจะปล่อยไม่ปล่อยกุ้งอนุบาลสองหรือสามอาทิตย์นะครับอาทิตย์แรกนะครับท่านเอากุ้งไปตรวจ จริงๆก่อนก่อนปล่อยถ้าผมก็ตรวจนะครับตรวจตับตรวจ ลำไส้ตรวจเม็ดไขมันเพาะเชื้อ หลังจากนั้น สมมติอาทิตย์แรกท่าน เอากุ้งไปตรวจ ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าตับดี ก็โอเคถ้าตับไม่ดีเพาะเชื้อแล้วเชื้อขึ้นท่านจะเพิ่งเปิดนะครับ ท่านต้องเลี้ยงต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ โดยการผสมเวชภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ของพวกท่านนะครับที่ท่านใช้ใช้อยู่นั่นแหละใช้ไปครับ เพิ่มความเพิ่มความแข็งแรงให้มันให้มากที่สุดเพราะการที่มันอยู่ในอนุบาลการจัดการมันจะง่าย นะครับหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ที่สองท่านก็กุ้งที่อยู่ในยอนะครับกุ้งมันจะเข้าเยอะเลยเข้าเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยท่านก็กุ้งนี่ครับไปตรวจอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่พบเชื้อแล้วหรือ มีตรวจแล้วว่าโอเคกุ้งผ่านท่านจะเปิดก็ได้หรือท่านบอกว่าเอา อีกสักอาทิตย์นึงไหม ถ้าเกิดว่ากุ้งเราตรวจไม่ผ่านเราก็จะเลี้ยงอีกสักอาทิตย์นึงไหมก็ได้ นะฮะท่านก็เลี้ยงไปเลยครับอีกอาทิตย์หนึ่ง ผมเคยลองอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับสี่อาทิตย์ อัตรารอดก็ไม่ไม่มีผลกับอัตรารอดนะครับอัตราการเจริญเติบโตผมว่าปกติ พอกุ้งน่ะตอนอยู่ในอนุบาลเราจะมองว่ามันแน่นมันอึดอัดมันแตกไซส์ไอ้นั่นเราคิดไปเองนะครับ เคยอนุบาลเดือนหนึ่งออกมากุ้งก็อัตรารอดอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การเจริญเติบโตก็เป็นไปตามปกติเหมือนกับบ่ออื่นที่ผมอนุบาลแค่สองอาทิตย์เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะอนุบาล กี่อาทิตย์นะครับขึ้นอยู่กับผลตรวจกุ้งของพวกเรานะครับ พอหลังจากเราเปิดอนุบาลไปแล้วนะครับ ประมาณที่ที่สองที่สามเปิดเราก็ ดึงอนุบาลลงมาก่อนนะฮะดึงอนุบาลลงมาเพื่อให้กุ้งมันวิ่งออกได้สักสองช่องนะครับช่องเข้าช่องออกนะฮะ แล้วก็วันที่สองเราก็ ดึงผ้าใบขึ้นเพื่อที่จะเอาไปใช้บ่อต่อไป นะฮะ ซึ่งระบบนี้ผมมองดูประหยัดมาก ผ้าใบอนุบาลผืนก็ประมาณ สามสี่พัน บาท ถ้าไม่มีถังก็ปล่อยตรงก็ได้แล้วแต่นะครับปล่อยตรงปรับสภาพในถัง ลูกกุ้งนะครับก่อนปล่อยออกมานะฮะ วิธีการนี้ ลองดูครับประหยัด ถูกลองดูผมว่าบางคนที่อาจจะคิดอะไรไม่ได้ ลองทำดู แต่ว่าต้องอนุบาลจริงๆนะฮะอย่าให้กุ้งมันออกนะฮะถ้ากุ้งออกไปข้างนอกแล้วนี่ มันไม่เรียกการอนุบาลแล้วครับ มันเป็นการปล่อยปล่อยตรงไปแล้วครับปล่อยปล่อยทั้งบ่อ กุ้งมันจะแข็งแรงแข็งแรงจริงๆ ผมก็ยังคิดไม่เคยคิดเลยว่ามันจะแข็งแรงได้ขนาดนี้และจะเลี้ยงผ่านได้ ส่วน step หลังจากปล่อยไปแล้วท่านก็ทำตามที่ท่านเคยเลี้ยงแหละครับ เช่นการให้อาหารการเดินยอการอะไรก็ตามสูตรของแต่ละท่านเลยนะแต่ว่า ผมว่าการให้อาหารแบบ underfeed สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ผลนะครับเพราะว่าหนึ่งอาหารไม่เหลือแน่ๆสองอาจจะโตช้าไปนิดแต่ก็ไม่เป็นไร เราไซส์ใหญ่ราคาไม่ดีอยู่แล้วเราทำไซส์เล็กขายนะง่ายๆนะครับแล้วอีกอย่างก็คือว่า เวลาเราเลี้ยงเลี้ยงไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าไซส์ที่เราได้ตรงกับห้องเย็นหรือตรงกับแม่ค้า ท่านต้องจับนะฮะ อย่าดื้อนะครับ ทำไซส์ที่เขาต้องการทำไซส์ที่กำไรเราสูงสุดไม่ใช่ตันสูงสุดนะฮะกำไรสูงสุดนะครับโอเคครับก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ